ได้เวลาของความคิดสร้างสรรค์แล้ว มาดูสิ วิญญาณศิลปินเอกเข้าสิง ฉันคิดว่านี่คือส่วนหางนะ มันดูเหมือนม้าเลยว่าไหม ฉันได้เกรด A แน่ๆ หรืออาจจะไม่ ยากกว่าที่คิดไว้แฮะ นี่ดูเหมือนผิวของฉันเลย ทำให้ฉันได้ไอเดียแจ่มๆด้วยแหละ ใช้นิ้วนวดดินเหนียวไปให้ทั่วนิ้ว พยายามเกลี่ยให้เนียนๆ ด้วยแท่งไม้ใช้กดร่องลงไป ใช้คอนซีลเลอร์ผสมเข้าไปให้เข้ากับผิวมากขึ้น ต่อไปใช้สีแดงและใช้มันเติมลงไปในร่องที่กดเอาไว้ ไม่เป็นไรถ้ามันจะเละเทะไปบ้าง ฉันไปเรียนในสภาพนี้ไม่ได้ แม่คะ นิ้วหนูโดนบาดดูสิคะ <laughs> ง่ายจะตาย โอ้มันอาจจะช่วยห้ามเลือดได้นะโถเด็กน้อยจอมดื้อของแม่ แถมมันก็ไม่เจ็บเลยด้วย วันนี้เป็นวันที่แย่สุดๆเลย ดูสิ มีอะไรเหรอ เดวิดอยากเลิกกับลูกเหรอ มันไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้ลูกแม่ไม่เป็นไรนะลูก ตอนนี้เสื้อผ้าบอกอารมณ์ฉันได้เลยเนี่ย เย็นชาและหม่นหมอง เจอกันนะคะ เอวา หนูต้องไปแล้ว แม่จะเชื่อไหมนะ เอวา เดี๋ยวก่อน ลูกไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้นะ ทำไมไม่หยุดอยู่บ้านล่ะลูก แช่น้ำอุ่นด้วยนะ โอเคไหม อุ่นขึ้นแล้วใช่ไหม <laughs> ฉันนี่ฉลาดสุดๆเลยจริงไหม รักนะตัวเอง ปฏิบัติการสำเร็จ ซอมบี้ทำงานในวิชาศิลปะได้ดีขึ้นมาก โอ้ผมฉันนี่เกะกะจังเลย ออกไปจากหน้าฉันนะผมนี่น่ารำคาญจังเลย เอาทัดไว้ข้างหูแล้วกัน ดีขึ้นหน่อย ไม่นะ ผมฉันติดสี แย่แล้ว ตอนนี้ผมฉันก็เป็นสีฟ้าสิ วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดเลย เคทเพื่อนซอมบี้กำลังมีปัญหา ซอมบี้มีทางออกสำหรับปัญหาผมของเคทนะ เคทใช้ที่คาดผมซอมบี้สิ มันช่วยได้ ฮะมันก็ดูเหมือนที่คาดผมทั่วไปนี่ ขอบใจนะซอมบี้ นี่ต้องช่วยได้มากเลยล่ะ เคทต้องใช้นี่ด้วย มีดเหรอ เอาที่คาดผมได้คืนไปเลย ฉันไม่อยากใช้มันแล้ว ไม่เคทอย่าคิดมาก ก็แค่มีดปลอมเอง ไม่ใช่มีดจริงซะหน่อย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ซอมบี้มีไอเดียดีๆเกี่ยวกับมีดและที่คาดผม ซอมบี้ตัดใบมีดและด้ามออกจากกัน ตอนนี้ซอมบี้มีที่คาดผมเปล่าๆ ต้องใช้ปืนกาวและกาวแท่งด้วย ติดกาวให้ทั่วด้านนอกของที่คาดผม ดีแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนต่อไป เอาด้ามจับของมีดมาติดกาวเข้ากับที่คาดผม เช็คให้ดีว่าติดให้แน่นดีหรือเปล่า ทีนี้เอาใบมีดปลอมมาติดกาวเข้ากับอีกด้านของที่คาดผม ดูให้ดีว่าติดกาวตามขอบใบมีดดีแล้ว เมื่อกาวแข็งตัวงานก็เสร็จเรียบร้อย เคทซอมบี้ทำนี่มาให้เธอ มันคือที่คาดผมสไตล์ซอมบี้เอง ว้าว เจ๋งมากเลยซอมบี้ ไหนมาลองใส่ดูสิ ขอบใจมากนะซอมบี้ โอ้นี่ทำให้ฉันนึกได้ มาจัดฉากแกล้งกันเถอะ ซอมบี้ว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ ซอมบี้ใช้มีดแทงเคท ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ นั่นเคทเหรอ มีมีดปักหัวด้วย ซอมบี้เอวาฆ่าเคท เขาเชื่อด้วย ได้ผลจริงแฮะ เราเล่นเข้าขากันได้ดีเลยซอมบี้เอวา อย่าลืมวาดรูปกุหลาบให้ครบทุกมุมล่ะ น่าสำคัญมากในการวาดภาพตามแบบที่สวยงามนะ ศิลปะเนี่ยเป็นวิชาโปรดฉันเลย อ้าว หมดเวลาแล้ว ถึงเวลาตรวจงานแล้วทุกคน เคทไหนดูงานเธอหน่อยสิ โอ้โห สวยมาก ทำได้ดีมาก ครูพอใจมากๆกับพัฒนาการของเธอในวิชานี้ ทีนี้ซอมบี้เอวาขอดูงานเธอหน่อย โอ้ อะไรเนี่ย ทำไมมีรูปกระดูกมือถือกุหลาบล่ะ โครงกระดูกถือกุหลาบสื่อถึงชีวิตและความตายค่ะ มันดูน่ากลัวจัง ซอมบี้แก้ไขได้แค่ใช้ตา เธอจะทำอะไรน่ะ ไม่ อย่านะ ตาไม่หลุดออกมาแฮะ โอ้ ไม่นะ ตาจะช่วยแก้ไขภาพของซอมบี้ได้ ซอมบี้ลบภาพออก เห็นไหม ภาพหายไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ใส่ตากลับไปคืน เข้าไปเลย ตากลับเข้าเบ้า มองเห็นแล้ว คุณพระช่วย เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมฉันมานอนอยู่บนพื้นแล้วเนี่ย โอ้เอวา เธออย่าแกล้งหลอกครูสิ ไม่ใช่ตาซอมบี้จริงๆซะหน่อย แค่ยางลบน่ะ ซอมบี้ทำตาปลอมจากยางลบธรรมดาธรรมดา แล้วใช้สีกับพู่กัน ดูดีมากเลย ต่อไปก็ทาสีใหม่ สีฟ้าทารอบๆสีดำ ค่อยๆทาอย่างระมัดระวังจะได้สวยๆ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เป็นสีแดง ระบายเป็นเส้นซิกแซกจากขอบวงกลมฟ้า ระบายสีแดงรอบๆยางลบทั้งก้อน อย่าลืมจุดสีขาวบนสีดำด้วยล่ะ ยางลบเสร็จเรียบร้อย ดูเหมือนตาซอมบี้เลย โอ้ ตาปลอมนี่เอง ไอเดียเจ๋งนะ
ไงแอลลี่
ต้องดูแลผิวก่อนนอนสักหน่อย ออกสิ ขอแค่นิดเดียว
โอ้ยยายซุ่มซ่าม
ก็แค่โลชั่นเองแมทอย่าสำออยไปเลยนะ
เฮ้ย
หืมใครโทรมาน่ะ ฮัลโหล ใช่ ฉันกำลังจะมาร์กหน้านะ ใช่ใช่นั่นแหละ
ยังไม่ไปไหนอีกหรอ
อ๋อ แมทน่ะ
นี่เธออยากสวยจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวได้เจอดีแน่ <laughs> มีใครจะไม่ชอบมาร์คสีสดใสกันล่ะ เทสีน้ำเงินลงไปเลย แล้วทำให้มันเข้ากันดีๆ เธอต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแน่ๆ perfect ทีนี้ก็รอดูโชว์ได้เลย
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ โห ไม่เคยเห็นแบบสีฟ้าเลย
เจ๋งละสิ
อีก20 นาทีผิวก็จะเนียนสวยแล้ว
เดี๋ยวก็รู้กัน
ฉันเผลอหลับไปหรอ ก็มันสบายนี่
<laughs>
ขำอะไร หน้าฉันหรอ นี่หน้าฉันสีน้ำเงินหรอ นี่ฝีมือเธอใช่ไหมแมท
โอ้ยอย่าใช้กำลังสิ ตายซ่ายหุ่นยนต์
เฮ้ยแมท
เฮ้ย
แมทหูหนวกปะเนี่ย เขาไม่สนฉันเลย แมท
อะไร
สอนเรื่องเลขาคณิตให้หน่อยได้ไหม
แล้วไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่
เขาสนแต่เรื่องของตัวเอง
เดี๋ยวกลับมานะพวก
หาเรื่องให้งานเข้าเนอะ เดี๋ยวเจอดีแน่
หาถ้วยมา เทน้ำตาลทรายแดงลงไปถ้วยหนึ่ง แล้วก็น้ำเชื่อมข้าวโพด โอเค ถึงเวลาใส่น้ำเชื่อม ใส่เข้าไปเยอะๆ คนให้เข้ากัน จนดูเหมือนมันยืดๆ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาเอาไปอุ่น ใส่สีขาวลงไปหน่อย ผสมให้เข้ากัน พอมันเป็นสีซีดๆ ก็ใส่เศษอาหารลงไป ชวนอ้วกดีไหม นั่นแหละ พร้อมใช้แล้ว เทลงบนถาดเตาอบ ให้ผิวหน้ามันเซ็ตตัวดีๆ และพอมันแข็งแล้วก็ใช้ได้
อีอ้วกปลอมนี่น่าแหวะ อ๋อ ฉันปวดท้องจะแย่แล้ว
หืย นี่เธออ้วกบนคีย์บอร์ดฉันเหรอ
สงสัยต้องเป็นเพราะทูน่าที่กินตอนเที่ยงแน่เลย ขอโทษนะ
หืย ฉันจะอ้วกได้เลยเนี่ย
โอ๊ย ท้องฉัน นี่ฉันไปเข้าชิงออสการ์ได้เลยนะเนี่ย เอาล่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้ว ได้ทำการบ้านสักที
ชุดแม่มดของเธอปังเวอร์เลยโซอี้ ใช่ ยิ่งหมวกนี้ยิ่งดูดี ไงพวก เดี๋ยวเดี๋ยวสิพวกเธอ นี่นายแต่งอะไรเนี่ย มาริโอไง ดูไม่ออกหรอ หวังว่าอันนี้จะเป็นอันใหม่นะ เฮ้ย นี่ ไหนดูสิมันบินได้ไหม เตรียมพร้อม ยิงแล้วนะ บ้ากันใหญ่แล้ว เยี่ยมมากเลยโซอี้ พวกคนใจร้าย ตลกนักใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวหมวกแม่มดของฉัน หมวกโซอี้นี่ วันนี้ลมแรงแน่ๆ แต่ฉันนี่แหละฉลาดสุดๆเลย หามันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หานี่อยู่หรือเปล่า อ่ะ เก็บมาให้ พอดีเลย เฮ้ย สวยเชียวพวกนาย ชอบชุดฉันไหม อะไรเนี่ย ทำไมทุกคนขำฉันล่ะ เฮ้ นั่นแหละ สมควรโดน หวัดดีทุกคน ขอบใจที่แวะเข้ามาชมช่องเดวิดแกล้งคนกันนะ วันนี้เราจะ ดูไปแล้วกัน เธอจะไม่เห็นกล้องตรงนี้ เธอจะเดินเข้ามาแบบนี้ โอ้ก้นฉัน มุกง่ายมากเลย เดี๋ยวเจอแกล้งกลับแสบกว่า ก่อนอื่นให้เติมลมที่ลูกโป่ง แล้วก็แปะไปที่ก้นเลย อย่าลืมด้านขวาด้วย แล้วผูกเสื้อรอบเอว มาดูกัน โซอี้ น่าสนใจ ไงเดวิด ไงที่รัก ขอนั่งด้วยคนนะ เอาล่ะ อะไรน่ะ นายทำอะไรลงไปอะเดวิด ก้นฉัน ไม่ได้จะแกล้งจริงจังนี่นะ <laughs> ลูกโป่งกันหน่อยไหมทุกคน เธอรู้ได้ไงเนี่ย ก็ฉันอาจจะเดาเก่งมั้ง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน